สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมเนสหมอดูจิตตยิปซี ในเช้าวันนี้เที่ยงแล้วครับ วันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เรามาดูดวงคนเกิดชะตาของคนเกิดราศีเมษนะครับ ไพ่ออกมาเป็นสามไม้เท้า สามไม้เท้าก็คือ คุณต้องการอิสระในการใช้ชีวิต คุณต้องการบินได้ด้วยตัวเอง เดินได้ด้วยตัวเอง ยืนได้ด้วยตัวเอง ต้องการเป็นเสาหลักให้ทุกคนได้ แล้วคุณก็เป็นเสาหลักให้ตัวเองได้ คุณทำได้แล้วนะครับ คุณมาถูกทางแล้ว สิ่งที่คิด สิ่งที่ทำ สิ่งที่กำลังเดินอยู่ สิ่งที่กำลังตั้งใจทำ มันจะ มันเห็นผลแล้วนะครับ ก็คือ มันมาถูก คุณมาถูกทางแล้วครับ คุณชาวราศีเมษ ทำต่อไปครับ อย่าหยุด มันอาจจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็มา หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แล้วก็ได้เดินเรื่องเดินทาง ทางน้ำ ทางเด ทางอากาศ ทางบก อะไรก็แล้วแต่ มันก็จะไปอย่างที่คุณต้องการ ไม่ว่าไปท่องเที่ยว ศึกษาเรียนเพิ่มเติม เรียนศึกษาเพิ่มเติม ต่อปตรี ปโท ปเอก หรือว่า เขาเรียกเรียนภาษาเพิ่มจีน ญี่ปุ่น อังกฤษ หรืออะไรเงี้ยครับ มันจะได้ไปแล้วจะได้ใช้ในการทำงานนะครับ แล้วคุณจะยืนได้ด้วยสิ่งที่คุณชอบนี่แหละครับ สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ใช่มันก็คือคุณแล้วครับ ยินดีกับชาวราศีเมษด้วยนะครับ ก็ขอให้ ทำให้ดีที่สุดแล้วมุ่งมั่นแล้วก็ทำต่อไปครับ อย่ายอมแพ้ครับ บ๊ายบายครับ วันนี้ สวัสดีครับ พบกันกับเช้าวันจันทร์ที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาทำนายกับ ชาวราศี พฤษภนะครับ ชาวราศีพฤษภได้ไพ่เป็น เจ้าชายถือดาบ ก็คือวันนี้คุณต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปอ่ะ แล้วมันจะชนะได้ แล้วก็จะไปถึงฝันได้ครับ แล้วก็จะมีคนเข้าใจผิดนะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเจ้านายลูกน้อง หรือว่าเพื่อนร่วมงานอ่ะ คือเขาอคติกับเราด้วยอ่ะ คิดลบ คิดไม่ดี คิดไม่ซื่อกับเราอย่างเงี้ย ฉะนั้นช่วงนี้อย่าไว้ใจใครง่ายๆครับ โดยเฉพาะคนใกล้ตัวข้างตัวหรือว่าที่ทำงานถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปพูดเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังเลยครับ แค่ทำงานของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ เป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดอะครับ แล้วก็อย่าไปอย่าไปหูเบาว่าคนนู้นพูดงี้คนนี้พูดงั้น ไม่ต้องไปใส่ใจครับ เราแค่เป็นเราอะแล้วก็ มุ่งมั่นต่อไปครับ หมายถึงทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานอย่างเรื่องความรักก็หนักแน่นครับ หนักแน่นหน่อยอย่าอย่ามาฟังว่าใคร แฟนเราไปคุยกันนู่นเดี๋ยวไปเชื่อครับ เราก็ต้องมีอะไรก็ต้องคุยกับแฟนเราเลย ถามตรงๆเลย อย่าไปหูเบาครับ เดี๋ยวจะเสียหมดเสียผลประโยชน์ แล้วก็เสียหายเรื่องความรัก แล้วก็ เสียความเชื่อมั่นศรัทธากันและกันไป มันจะน่าเสียดายมากนะครับ ทั้งที่มันไม่ได้มีเรื่องอะไรจริงเลยอะไรเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนที่เกิดราศีพฤษภ หรือทุกท่านที่มาเห็นได้ยินก็อยากให้ มีเหตุมีผลในการใช้ชีวิตหน่อยนะครับแล้วก็อย่า มุทะลุดุดันเกินไปฟังเหตุผลแล้วก็อย่าหูเบาอย่าเชื่อคนง่ายขนาดนั้นครับ เพราะว่าทุกคนมันไม่ได้ไว้ใจได้ทุกคนครับ แล้วก็คนที่หวังดีเรามีน้อยมากครับบนโลกใบนี้ก็อยากให้คิดและไตร่ตรองพิจารณาให้ดีครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับพบกับผมเนทหมอดูจิตตยิปซีนะครับกับวันนี้เช้าวันอังคารที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้มาดูดวงชะตาของคนเกิดราศีเมถุนกันนะครับ ว่าเป็นยังไงไพ่ออกมาเป็น The Emperor นะครับ The Emperor ไพ่มหาจักรพรรดิอ๋อบอกได้เลยว่าพวกคุณนั้นจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ แล้วก็ได้เงินเดือนขึ้นโบนัสเงินเดือนขึ้นอย่างเกินคาดแล้วก็โบนัสหกเดือนปีนึงโอ้โหแบบคือที่คิดไว้ว่าจะได้ไม่เยอะจะได้เยอะนะครับ สำหรับคนเกิดราศีเมถุนแล้วก็ จะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายแต่ว่า ไม่ต้องห่วงมันจะทำให้คุณเติบโตขึ้นเป็นบารมีมากขึ้นมีอำนาจมากขึ้นแล้วก็ ยศถาบรรดาศักดิ์มากขึ้นในทุกๆวงวงการเลยนะครับในทุกสาขาอาชีพเลย แล้วก็ รวยขึ้นแน่นอนนะแล้วก็มีคนรักคนหลงมากขึ้น ที่สำคัญ มีความสุขมากขึ้นครับโหผมนี่คิดนานหน่อย โอเค แล้วก็สรุปง่ายๆครับคนราศีเมถุน รวยเฮงปัง เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์เพิ่มเลื่อนขั้นโบนัสเยอะ ได้ตำแหน่งสูงขึ้นนะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็คือไปในทางที่ดีขึ้นหมดเลยครับ ยินดีด้วยครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับพบกับผมเนทหมอดูจิตตยิปซีอย่างเช่นเคย เช้านี้มาดูชาวราศีกรกฎในเช้าวันพุธที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ชาวราศีกรกฎ เช้านี้จับไพ่ได้ The Chariot นะครับ The Chariot ก็คือ คุณจะได้คนรักคู่รักเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างแดนนะครับต่างเชื้อชาติคนละวัฒนธรรมคนละศาสนาเลย แล้วก็ มีดวงได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศหรือว่าไกลบ้านหน่อยนะครับแต่ว่าจะเจริญรุ่งเรืองครับ แล้วก็มีโอกาสได้ซื้อบ้านใหม่ได้ย้ายเข้าบ้านใหม่ได้รถคันใหม่ ได้คนรักใหม่แล้วก็ ได้ลูกน้องบริวารที่ดีอะครับมีบริวารคอยดูแลคุ้มครองหมายถึงว่าไม่ว่าเป็นเพื่อนบ้านหรือว่าคนรู้จักหรือว่าญาติมิตรสนิทมิตรสหายก็จะมาพบหากันในช่วงนี้นะครับ แล้วก็คนที่ไม่เคยเจอกันคนรักหรือคนที่คิดถึงอ่ะที่หายไปนานจะกลับมาแล้วมาเจอกันกลับมาเจอกันนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนร่วมฉลองเป็นการแบบ reunion อะไรอย่างเงี้ยครับ reunion ก็คือเหมือนกับนะ เขาเรียกว่าอะไรงาน คืนสู่เหย้าอะไรอย่างเงี้ยครับ หลายๆอย่างหลายๆสิ่งก็จะได้ ครับสำหรับชาวราศีกรกฎ ก็จะใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับจะได้มีแรงไปเที่ยว อย่าลืมเก็บเงินกันไปด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็ เอ่อชาร์จแบตชาร์จพลังกันในช่วงที่ไปท่องเที่ยวธรรมชาติหรือท่องเที่ยวที่ไหนก็ตาม ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับในวันปีใหม่เร็วๆนี้ที่จะถึง ครับบ๊ายบายครับวันนี้ผมเนสหมอดูจิตตยิปซี โทษครับเนสหมอดูจิตตยิปซีลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ พบกันกับเช้าวันพฤหัสบดีที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับ ชาวราศีสิงห์ครับ วันนี้ได้ไพ่ Judgment นะครับ ไพ่ Judgment ก็คือหมายความว่า คุณมีดวงที่จะระวังจะต้องมีคดีขึ้นลงขึ้นศาลนะครับ ก็ระวังนิดนึงครับ อะไรที่เสี่ยงหรือเป็นอันตรายก็อย่าไปยุ่งครับไม่ว่าใครจะให้ไปกู้เงินให้ ให้ไปค้ำประกันนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยอย่าไปทำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวเขาจะพาเรื่องซวยเรื่องเดือดร้อนมาให้เราแล้วก็ หรือว่าจะเป็นการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยที่มันแปลกๆอ่ะ ที่แบบให้ไปรับของส่งของให้หน่อยหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องระวังครับอย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆครับ ครับแล้วก็ อาจจะถูกตัดสินจากเจ้านายหรือว่าหัวหน้าอะไรเงี้ยในเรื่องของการทำงานนะครับ แต่ถ้าเราทำดีก็จะออกมาผลออกมาดีแต่ถ้าเกิดว่า เราทำผิดพลาดอะไรเงี้ยผลเราก็ต้องโดนลงโทษยอมโดนลงโทษตรงนั้นนะฮะ ก็ต้องตามบทลงโทษของกฎระเบียบของบริษัทหรือว่าตามกฎหมายไปนะครับ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนชาวราศีสิงห์หรือว่าราศีทุกราศีหรือว่าทุกคนที่ ที่อยู่บนโลกนี้หรือมีชีวิตอยู่นะครับ ก็อยากให้เคารพกติกาของสังคมนะครับ แล้วคุณก็จะ คือคิดพูดดีทำดีอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีชีวิตที่ดีอะครับ มันไม่มันไม่มีทางแย่ได้เลยมันอาจจะช้าหน่อยหรือว่าอาจจะไม่เร็วไม่ทันด่วนแต่มัน ยั่งยืนครับยังไงความดีก็ยั่งยืนความสงบสุขความดีความยั่งยืนแล้วก็ มันไม่เป็นภัยกับเราทีหลังด้วยครับแล้วก็ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังด้วยครับ ฝากสำหรับคนชาวราศีสิงห์ไว้เท่านี้ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมเนสหมอดูจิตตยิปซี ในวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เรามาดูชาวราศีมีนกันนะครับ ราศีมีนโหเปิดมาเป็นสิบดาบ เจ็บปวดใจเลยครับ ทุกข์ทรมานเรื่องความรักการเงินการงานสุขภาพครอบครัวมันเป็นช่วง ขาลงของชีวิตเลยสำหรับราศีมีนช่วงนี้ ต้องหนักแน่นนะครับต้อง หนักแน่นน่ะแล้วก็อดทนมากๆมีสติรอบคอบคิดคิดใจเย็นๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งฟูมฟายหรือว่าร้องห่มร้องไห้ถูกทิ้งหรือว่า ถูกบอกเลิกหรือว่า โดนไล่ออกจากงานหรืออะไรเงี้ยครับก็แต่ว่า มันก็มันจะเป็นช่วงจังหวะหนึ่งเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเวลามันจะหมุนแล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแล้วมันจะเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้ครับแต่วันนี้ ต้องรับกรรมหน่อยครับบางทีหมายถึงว่าเราก็ทำดีที่สุดแล้วอะ แต่ถ้าเขาไม่เห็นค่ามันก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะอยู่จุดนั้นนะครับไม่ว่าจะเรื่องความรัก เขาจะทิ้งไปยังไงเราก็ต้องรักตัวเองอยู่ดี หรือว่าการงานถ้าเขาไม่พอใจเขาบีบให้เราอยู่ไม่ได้หรืออะไรเงี้ย เราก็ต้องหาทางไปทางอื่นนะฮะก็ต้องดิ้นกันไป เพราะถ้าเราไม่มีประโยชน์หรือเขาเห็นว่าเราไม่มีคุณค่าพอเราก็อยู่ไม่ได้ตรงนั้นนะครับ ส่วนสุขภาพก็ระวังเรื่องปอดเจ็บหน้าอกหายใจลำบากอะไรขัดติดขัดอะไรเงี้ยนะฮะ ระบบทางเดินหายใจอะครับ เพราะมันเกิดจากการทำงานหนักแล้วก็ไม่ได้พักผ่อนน้อยไม่ได้พักผ่อนนะครับ สุขภาพก็ช่วงนี้ก็ต้องระวังเป็นหวัด ไซนัสหรือว่า น้ำมูกไหลเยอะครับก็ต้องระวังปวดหัวไมเกรนด้วย รักษาสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้อากาศหนาวมาก ดูแลสุขภาพด้วยครับสำหรับคนราศีมีนและทุกๆคนที่ได้เจอกัน วันนี้ผมเนทหมอดูจิตใจซีก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ